ขนาดฉันโกรธเรื่องอะไรนายก็ยังไม่รู้เลย
เอาก็เขาไม่รู้ว่าแล้ว ทำไมเธอไม่บอกอ่ะ ตกลง เธอเป็นอะไรเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไร
เอ้า อะไรของเขาวะ
ไอ้น้อง
ว่า
จะไปไหนอะ ทะเลาะกับแฟนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
พี่ช่วยน้องได้
ช่วย
ไม่เชื่อเหรอ เดี๋ยวพี่สอนน้องเอง ตามพี่มาไอ้น้อง
ครับ
น้องครับ สามชุดเนี้ยนะพี่ไม่เอาที่เหลือพี่เอาหมดเลย ใจเย็น กระเป๋าทั้งหมดเนี่ยพี่เอาหมดเลยนะไอหูฟังนี่ด้วย
สแกนจ่ายนะครับ
ทั้งหมดสองแสนบาทค่ะ
นี่โทโหนี่ ของแบรนด์อย่างนี้แหละแค่นี้จุกแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรพี่แค่นี้ขอให้แอร์เขาหายโกรธผมก็โอเคแล้วพี่
อืมเชื่อพี่ผู้หญิงอะนะ เราใช้ตังค์ซื้อของให้เขาชอบพี่ใช้มานักต่อนักแล้ว
โอเคครับ
ใส่ถุงให้หมด
ครับ
เนี่ยเนี่ยนะ ใบเป๋าใบนั้นด้วยใบดำด้วยใส่ใส่ให้หมดเลย
จ่ายเงินไปแล้วครับ
อืมเชื่อพี่ดิ
นายคิดว่าซื้อของให้ฉันแค่นี้ฉันจะหายโกรธเหรอ
ตัวเองฟังเขาก่อนตัวเอง
ใจเย็นๆก่อน ฉันยังมีอีกหนึ่งวิธี เชื่อพี่ ในเมื่อเงินซื้อใจเขาไม่ได้นะ เราก็มีแต่ความจริงใจแหละ ที่จะซื้อใจเขาได้ พี่มีอีกวิธีหนึ่ง นั่งเฝ้าเขาอยู่หน้าบ้าน สักสองอาทิตย์แต่แหละ ไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอกที่ไม่ใจอ่อนเจอผู้ชายจริงใจแบบนี้ นี่เองทำหน้าอย่างนี้ไม่เชื่อพี่เหรอ
เออครับ
อ้าว
เออเชื่อเชื่อเชื่อพี่เชื่อ
เฮ้ยต้องเชื่อพี่สิ
เชื่อเชื่อ
พี่น่ะจีบสำเร็จมานักต่อนักแล้ว เชื่อใจพี่ได้เลย นั่งเนี่ยแหละเดี๋ยวพี่มา
นั่งเฝ้า
อ่ะนั่งเฝ้านี่แหละ กลับมาชอบเองแน่นอนเชื่อพี่
เชื่อครับ ครับ
นี่ ยังไม่กลับอีกเหรออายคนอื่นเขา
เขายังไม่ไปไหนนั้นอ่ะถ้าตัวยังไม่หายงอน
ถ้าไม่กลับงั้นก็เลิกกันเลย
เดี๋ยวก่อนเลิกกันเลยเหรอ
เป็นไงบ้างไอ้หนุ่ม
เป็นไงอ่ะพี่ก็เหมือนเดิม
อ้าว
อันนี้แกล้งปั่นผมเล่นปะเนี่ย ฮะตอนแรกทะเลาะกันเฉยๆอันนี้จะเลิกกันแล้วเนี่ยพี่
พี่ไม่ได้แกล้ง ผู้หญิงแบบเนี้ยนะ ต้องโดนท่าไม้ตายแล้วแหละ
จะให้เอาอีกเหรอ
ใช่
โอ้ไม่เอาละพี่ไม่เอาละพี่วิธีพี่เนี่ย
เฮ้ยใจเย็นลองดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นเคล็ดลับสุดยอดเชื่อพี่อีกสักครั้งนะ
อ๋อก็ได้พี่ ให้ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง พร้อมไหมยัง
พร้อมครับพี่
นี่อ่ะ
อะไรอะพี่
มันเป็นรายชื่อผู้หญิงรวบรวมทั้งรูปและโปรไฟล์ทั้งหมด พี่ว่า ตัดใจจากแอร์ซะเถอะ ง้อยากเหลือเกินว่ะ เรื่องใหม่น่าจะง่ายกว่า
พี่เห็นผมเป็นคนยังไงเนี่ย
อ้าว
ถึงจะง้อยากแต่ผมก็รักแอร์คนเดียวนะพี่
เฮ้ย ไม่ลองหาใหม่ดูเหรอ
ไม่อะพี่
ดูถึงหน้ากลางหรือยัง
พอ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 เลยพี่คิดว่าจะมาช่วยกันที่ไหนได้ ตบมือเลยเนี่ย
พี่ลองใจเสร็จยังเนี่ย
นี่
พี่
ใช่ แอร์เป็นน้องสาวพี่ แอร์ถ้าจะคบกับผู้ชายคนนี้พี่ก็ไม่ติดนะ